มีคนสงสัยนะครับ เกี่ยวกับกรณีเรื่องของ ลุงโทนี่ นะครับ คือกรณีที่กสทชเนาะเข้าไป ตรวจค้นนะครับ จริงๆมีหมายมาแล้วนะครับ หมายออกมาแล้วว่ามีการลักลอบการใช้วิทยุสื่อสารนะครับ ซึ่งเป็นวิทยุ เครื่องเครื่องสีดำเนาะ ก็จะผิด ผิดฐานที่ว่าไม่ได้รับอนุญาตในการใช้งานนะครับ ถามว่ามันมีเหตุ เหตุผลกลใดเกี่ยวกับ ลุงโทนี่ไหมเราจะมีผลกระทบต่อกับกับลุงโทนี่ไหมจริงๆไม่มีผลเลยนะ เหมือนไปโฆษณาให้ลุงโทนี่ด้วยซ้ำนะครับนะโดนค่าปรับไปทั้งหมดหมื่น หมื่นกว่าบาทนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ก็ต้องเป็นคดีความเนาะวุ่นวายกันไปหมดนะครับ แต่ลุงโทนี่นี่ขายของเนาะโต๊ะหนึ่งก็ก็จะได้เงินอยู่เช็คบิลนี่บางทีนี่อ่ากว่าจะได้ตังก็หลักหลายพันนะโต๊ะหนึ่งหมูสองตัวหนึ่งก็สองพันกว่าแล้วนะครับ ก็คง เป็นไม่ใช่ปัญหาในเรื่องของการจ่ายเงินนะครับ แล้ว สิ่งที่ตามมาคืออะไรรู้ไหมสปอนเซอร์เข้าครับสปอนเซอร์วิทยุเข้านะฮะได้วิทยุฟรีนะครับมูลค่าแพงกว่าวิทยุที่โดนยึดไปอีกสิบเครื่องนะได้เครื่องใหม่มาอีกสิบเครื่องนะครับได้มาสิบเครื่องเลยนะ นะครับแล้วก็ได้สปอนเข้าด้วยนะครับ นะแล้วก็ร้านที่ติดต่อเข้ามาเนี่ยดีไม่ดีต่อไปก็ได้ขายวิทยุ นะครับ ดีไม่แล้ว ต่อมาอีกนะลุงโทนี่โอ้โหเหมือนไปเสริมความดังให้ลุงโทนี่นะครับ สุดท้ายแล้วข่าวออกยิ่งกระพือออกไปใหญ่โตมโหฬาร ลุงโทนี่ดังขึ้นไปอีกนะเสร็จแล้วอะไรเกิดขึ้น ลุงโทนี่ก็ออกมานะครับ ทำคลิปอธิบาย อ่ะมีคนดูอีกนะครับลงเพจลงอะไรได้ตังค์อีก อ่ะ คือ โดนคดีความโดนนู่นนี่นั่นโดนร้องเรียนเรื่องทางหลวงยังไม่จบมาเรื่อง วิทยุอีกวิทยุนะครับอันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งที่ว่าใครดูข่าวนะครับอย่างของลุงโทนี่เนี่ยนะฮะเราจะได้สาระในเรื่องของ การศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของวิทยุสื่อสารนะครับกสทชเนี่ยก็จะคุมเกี่ยวกับวิทยุวิทยุสื่อสารแล้วก็โดรนนะครับโดรนที่ใช้บินถ่ายถ่ายถ่ายรูปถ่ายอะไรนะฮะถ่ายวิดีโอนะครับใครที่จะซื้อโดรนเนาะเพราะว่า โดรนตัวหนึ่งเนี่ยก็ราคาถ้าไม่แพงก็หลักพันนะครับแต่ถ้าตัวที่มันดีๆหน่อยนะหลักหมื่นนะครับอย่างถูกๆเลยล่าสุดตัวนีโอก็ราคา หกพัน นะครับแต่ ต้องขออนุญาตนู่นนี่นั่นประมาณพันกว่าบาทอันนี้ก็ศึกษาไว้เป็นความรู้นะครับวิทยุก็ต้องยื่นขออนุญาตนะครับ เราจะใช้วิทยุสื่อสารถ้าภายในอย่างนั้นก็จะเป็นวอแดงเนาะแต่ถ้าเป็นสีดำเนี่ยก็คือหน่วยงานราชการใช้กันนะครับ